มันมีการ์ตูนเรื่องหนึ่งดูผมดูสมัยเด็ก มันเป็นการ์ตูนหนังสือ มันเป็นการ์ตูนหนังสืออันนี้คือเรื่องจริง เรื่องจริงผมอ่านจริงตอนนั้นอายุประมาณ16ตอนนั้นอายุ16เคยเด็กเหรอ คนบ้าอะไรเกิดมาแก่เลยไม่มี <laughs> มันไม่มีคนเกิดมาแก่ เมื่อต้องเกิดมาเป็นเด็กก่อน เหล่าดีโอ อะไร สมัยก่อนนี่ตอนนั้นอายุประมาณ16 17ประมาณ16 17อุ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณพี่คนเท้าๆสละ ไอศครีมกินแล้วชุ่มคอ เดี๋ยวเล่าก่อนเดี๋ยวลืม ถึงไหนแล้ววะ เมื่อกี้ผมจะเล่าเรื่องอะไรนะ อ๋อสมัยอ๋อหนังการ์ตูน ตอนนั้นหนังการ์ตูนตอนประมาณ15 16 ขวบ มันจะมีหนังสือการ์ตูน แต่มันเป็นหนังสือการ์ตูน เข้าใจไหม เข้าใจไหมที่ผมเล่านี่ ไม่เข้าใจ ไม่ใช่ขายหัวเราะ การ์ตูนผู้ใหญ่ ไม่การ์ตูนผู้ใหญ่การ์ตูนผู้ใหญ่ ไม่ใช่ขายหัวเราะ เป็นการ์ตูนผู้ใหญ่เป็นการ์ตูนผู้ใหญ่แล้วผมก็อ่านมันมาเจอท่อนหนึ่งดูไม่ได้ทะลึ่งอันนี้คือเรื่องจริง ผมอ่านจริงๆแล้วผมก็ดูปุ๊บมันเป็นหนังการ์ตูนตลกแต่แนวการ์ตูนผู้ใหญ่ มันกำลังทาอะไรกันอยู่ดู แล้วมันพอถึงปุ๊บมันถึงแบบเขาเรียกอะไรนะ มันถึง เกียร์เจ็ด มาถึงเกียร์เจ็ดแล้วมันก็สับแล้วไปหายไปทั้งเอวเลย พูดเข้าไปข้างใน เห็นแต่ขาเห็นแต่ขาในตูดลำตัวหายไป เหลือแต่ตรงนี้มันก็ไปข้างในผู้หญิงนี่ มันเขียนตัวหนังสือออ่างเลขเจ็ดสระอา ยาวๆด้วย ผู้หายไปทั้งเอวเลย บอกโอ้โห เล่นนี่เล่นยังไงเลยหายไปทั้งเอวเลยนี่โอ้มันต้องขนาดไหนเนี่ยมันต้องโบขนาดไหนเนี่ย ดีมันไม่เข้าไปส่องดูก่อนข้างในนี่ โอ้ ฮัลโหล ข้างในนี่สะอาดหรือเปล่าวะ มีใครอยู่ข้างในไหมนี่ เอาใครไปซ่อนไว้ข้างในหรือเปล่า <laughs> เอ้ย ใครอยู่ข้างในนี่ออกมาก่อนดิ <laughs> ออกมาก่อนดิ กูจะเข้าไป ข้างในมืดไหม อย่าลืมติดไฟด้วยนะลูกพี่ เบอร์บายโช
<laughs>